ตรงไหนเนี่ย
รายจ่ายนิดนึงนะครับในกับสำหรับการเดินทางนะครับ แต่ว่า สินค้าก็ราคาเหมือนเดิมครับสำหรับลูกค้าประจำที่มาซื้อของตลาด เกษตรจังหวัดสงขลานะครับ ต้นทุนก็ สูงขึ้นมานิดนึงครับ เช่นค่าปุ๋ย แล้วก็วัสดุในการเพาะปลูก ของเกษตรนะครับ จะเพิ่มราคานิดนึง ก็ เราถัวเฉลี่ยครับผม จาก
อันนี้เราปลูกเองไหม
ปลูกเองครับผม ก็จะมีผักมะละกอแล้วก็ ข้าวโพดที่ทำเองอยู่ครับตอนนี้
ข่าวเศรษฐกิจวันนี้ชาวบ้าน happy ขี่เวฟ save ตังค์
เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ต้องเวฟ
ต่อให้น้ำมันแพงลั่นพร้อมสู้ เพราะขี่เวฟประหยัดจริง ใครๆก็รักเวฟคันนี้